อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ ตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ ผมชื่อนายฮาฟิซ เงาะ เป็นตัวแทนจากโรงเรียนดาราวิทยาครับ
อัสสลามุอะลัยกุม กับผมนายซามี นาแซ เป็นตัวแทนจากโรงเรียนดาราวิทยา
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ผมชื่อนายซุลกิฟลี อาแว เป็นตัวแทนจากโรงเรียนดาราวิทยาครับ
สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมจะมานำเสนอความรู้ที่ได้รับจากการอบรมในวันนี้
จากวันนั้นที่ผมไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออก พอผมได้มาอบรมในวันนี้ ผมกล้าพูดและกล้าแสดงออกแล้วครับ ผมขอพูดสโลแกนในใจของผมนะครับ น้ำไม่เดือดต้มอะไรก็ไม่สุก ความพยายามที่ไม่สุดทำอะไรก็ไม่สำเร็จครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายความรู้ที่ได้จากการอบรมในวันนี้เกี่ยวกับแผนธุรกิจ BMC โดยแผนธุรกิจ BMC นั้นแบ่งออกเป็น 9 ส่วน โดย 3 ส่วนแรกคือ How หมายถึงใคร คือใครคือเป้าหมายของเรา และใครคือคู่ค้าของเรา ส่วนที่ 2 คือ What หมายถึงอะไร คืออะไรคือสิ่งที่เราต้องการ และอะไรคือสิ่งที่คู่ค้าต้องการ อันที่ 3 คือ ยังไง คือเราต้องทำยังไงเพื่อดึงดูดลูกค้าและให้เขาสนใจ และอันที่ 4 คือ Money ต้นทุนและปัจจัยเป้าหมายในการได้รับรายได้จากธุรกิจ
ท้ายที่สุด กลุ่มของผมขอขอบคุณท่าน ผอ. จังหวัด และพิธีกรทุกท่านที่อบรมและให้ความรู้ด้านทักษะอาชีพ เพื่อให้เกิดประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ครับ
ก่อนจบ สโลแกนทักษะอาชีพคือ
กล้าคิด
กล้าพูด
กล้าแสดงออก ฟีนิกซ์ เฮ้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์